โอ้โหใช่ที่ไหนแล้วไม่ใช่สักหน่อย
ลมเพ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วยล่ะ
ก็ดูคอลัมน์ดูดวงนี่สิเป็นหมอดูหรือนักดำน้ำเนี่ยมั่วสุดๆเลยบอกว่าลมเพนี่นะมีเกณฑ์เป็นไม้ถูกแฟนทิ้งไม่แยแสขอให้เลิกฝันลมๆแรงๆเซ็ตเทใช่ที่ไหนเล่า
แม่นสุดๆเลยเนี่ยเล่มไหนขอดูหน่อย
แม่นเหรอ
คือพระอาทิตย์เขาไม่ได้หมายความแบบนั้นนะลมเพ นี่ พูดอะไรอ่ะถนอมน้ำใจเขาหน่อยสิ คือจริงๆแล้วพระอาทิตย์เขาจะพูดบอกว่าเชื่อถือไม่ได้ไม่แม่นเลยใช่ปะ
ของแบบนี้นะเชื่อไม่ได้เลยลมเพนี่ทิ้งมันไปเลยอย่าไปเชื่อเลย
ใช่เนี่ยมั่วสุดๆเพราะว่าพี่นภัสสรนี่นะรักลมเพจะตายบอกกับลมเพทุกวันเลยค่ะนะคะ
ต้นข้าวมานี่หน่อยสินี่ ดูดวงดูคอลัมน์ดูดวงเล่มนี้สิเขาบอกว่าเจ๊จะไม่มีวันได้เป็นแม่คนน่ะ
อุ้ยเจ๊เป็ดไม่ต้องไปเชื่อหรอกเจ๊เป็ดยังสวยยังอ้ออยู่ยังไงก็มีลูกได้ครับ
จริงนะ
จริง
เฮ้ย พูดอย่างนี้ยังไงอะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเจ๊เป็ดมีลูกขึ้นมาไม่ได้รู้ไหมว่าเขาจะเสียใจแค่ไหนฮะ
เอ้า แต่เมื่อ
นี่ เดี๋ยวเฮ้ย สีชมพูเหมือนกันเลยโอ้โหเล่มเดียวกันเลยเจ๊ เคลื่องทิ้งไปเลยไม่แม่นชัวร์ 100%
ไม่แม่นเหรอแต่เล่มนี้มีแต่คนบอกว่าแม่นมาก
อะถ้าไม่เชื่อนะทดสอบอีกหนึ่งคนก็ได้ ต้นข้าวเกิดเดือนสิงหาคมใช่ไหม
ใช่
นี่เดือนสิงหาคมเนี่ยนะดวงมีอยู่ว่า มีแนวโน้มว่าแฟนกำลังคิดไม่ซื่อแอบคิดกุ๊กกิ๊กกับคนอื่นระวังตัวให้ดี ฟังแบบนี้แล้วมั่วหรือแม่นแล้ว
โอ้โหมั่วชัวร์เลยแค่ทำนายว่าลมเพจะเลิกกับแฟนแล้วเจ๊เป็ดเนี่ยจะไม่มีลูกก็รู้อยู่แล้วว่านั่งเทียนเขียนใครเชื่อก็บ้าแล้วเนอะบ้าจริงเนอะ
ไม่จริงอะแต่เล่มนี้แม่นจริงๆนะนี่เขายังบอกต่ออีกนะว่าถ้าเจ๊มีความอดทนความพยายามความดันทุรังสูงแล้วก็เจ๊จะประสบความสำเร็จได้แน่นอน
แล้วเดือนสิงหาคมอะเจ๊
สิงหาเหรอสิงหาจะมีปัญหาเรื่องความรักจะอกหักเพราะว่าแฟนใจแตก
แต่ว่าลมเพว่า เล่มนี้แม่นที่สุดเพราะเขาบอกว่าลมเพกับพี่นภัสสรเนี่ยรักกันมากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่มีเคยห่างกันแม้แต่เล็กน้อยจริงไหมคะพี่นภัสสร
แล้วเดือนสิงหาคมอะ
เดือนสิงหาคมอะดู แฟนจะทำดีด้วยมากเป็นพิเศษ เพื่อชดเชยความผิดที่ก่อไว้
ผมว่าเราเลิกคุยกันเรื่องนี้นะครับนี่เรายังไม่เข็ดอีกครับตำราพวกนี้มันเชื่อไม่ได้รู้ไหมเก็บไม่ต้องไปคุยกันเรื่องนี้กันแล้ว
แต่มันก็ทายตรงกันทุกเล่มเลยนี่ แต่ถึงยังไงนะ อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับเราเชื่อใจกันหรอกใช่ไหม
ใช่
เชื่อหนังสือเนาะ
โอ้วันนี้เจ๊ดูสวยนะพี่นภัสสอนบอก
จริงนี่
<laughs> จริงๆฟังดูสิ
ไหนไหนไหน อ้าวด่ากันนี่
ทำไมคะพี่นภัสสอนเขาบอกมาอย่าทำเขา
นี่ของแท้เลยน้องต้นข้าวกับน้องพระอาทิตย์ครับนี่ครับรับรองเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดวงน้องสองคนนี่มันชัดเจนมากนะ
บุย
ดวงดาวกำลังเคลื่อนที่ดวงกำลังตกราหูกำลังอมแฮก
เอ้ยอมจันทร์
อันนี้ร้ายแรงกว่า
โอ้โหย
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ตอนนี้น้องไปไหนระวัดระวังตัวด้วยอันตรายถึงชีวิตทั้งคู่เลย
ครั้งที่แล้วอ่ะฉันยังไม่ได้คิดบัญชีกับพี่สองคนเลยนะ
อ้าวมาโถไม่เป็นไรงั้นพี่คิดบัญชีให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้ย
ปั๊บปั๊บอ่ะนี่ใบเสร็จเรื่องเงินที่เราให้พี่มานะพี่เอาไปทำบุญแล้วครับ พอพี่ทำบุญเสร็จปั๊บพี่ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยกรวดน้ำให้กับน้องต้นข้าวด้วยครับ
ฉันยังไม่ตายนะ
เอาเถอะขอบคุณมากนะครับที่มาเตือนเราสองคนจะระวังครับ
เอ้ยระวังระวัง
ระวังอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องแก้เคล็ดด้วยครับเอางี้ดีกว่า ไหนๆเจอก็ดีแล้วนี่แก้เคล็ดผมมีซองมาแล้วทำบุญครับ ทำบุญโรงศพให้กับลูกแมวไม่มีญาติ
นี่ไม่เอาแล้วฉันไม่อยากตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพอีกต่อไปนี้นะต้นข้าวจะเชื่อเรื่องดวงแต่พอดีพอดีเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเพราะที่สำคัญนะสิ่งที่เราควรจะเชื่อแล้วก็ใส่ใจมากกว่าเรื่องดวงเนี่ยก็คือเรื่องของการมีสติ
โอ้โหเป็นชุด
เราควรจะมีสติกับทุกอย่างที่เราทำอะไรที่เราทำได้ควบคุมได้จงทำอย่างดีที่สุดเลยส่วนอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะ ก็ตั้งรับอย่างมีสติ ทำแค่นี้เราก็จะมีความสุขแล้ว
ใช่แล้วเราก็จะมีความสุขด้วยกันนะ
โอ้โห หวานเหลือเกินไม่อายผีสางเทวดา
แล้วต่อไปนี้นะไอ้พวกที่ชอบหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่นระวังเถอะมันจะโดนกรรมตามสนอง
โอ้ยอ้าวถ้าน้องสองคนไม่เชื่อพี่ก็ตามใจถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะ อย่ามาโทษพวกเราไม่ได้
เก็บดีๆเก็บดีๆก่อน
ไปละ
ไปเลยไปเลย
จบ
ตรงเป๊ะเลย
เป็นไงล่ะ
หมดกันเลย
เป็นไงเป็นไง
เห็นไหมกรรมตามสนองเร็วมาก
พี่วิเวก มันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะจะให้ดวงคนหนึ่งดีดวงคนหนึ่งตกได้ยังไงล่ะนี่ว่าฉันจ่ายตังค์พี่แล้วพี่ต้องทำให้ฉันแล้วก็เฉลิมแชมป์ อ๋ออย่างนี้ได้ยังไงล่ะฉันไม่ยอมหรอกโดนหลอกแล้วเนี่ย โอ๊ย
เอ้า
เอาใหม่ได้ป่ะมันเหมือนแบบ
เห็น
มันไม่ใช่หรอ
Let's go
โอ๊ย
เอ้า เห็นไหม ต้นข้าวฟังผมนะ คนเราเนี่ยจะดวงดีดวงร้ายเนี่ยเราบังคับไม่ได้หรอกแต่สิ่งเดียวที่เราทำได้เนี่ยคือมีสติและคอยช่วยเหลือกันและกันทำแค่นี้อ่ะ
เฉลิมชัยในดวงดีขึ้นแล้ว
เย้ อุ้ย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 โชคไม่ค่อยดีเลยโดนด้วย
เป็นผู้ชายภาษาอะไรปล่อยให้ผู้หญิงไปนั่งรอคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
ก็คือ
ไม่ต้องเถียงเลยนะนี่เธอ เอ้ยลืมขอโทษค่ะ
เจ๊ขอตอบพี่หลัง
พี่ไม่ขอตอบก่อน
ถ้าไม่รักกันแล้วอ่ะก็บอกมาเลย แต่ถ้าไม่พูด แสดงว่ารัก
หนึ่ง สวัสดีครับน้ำหวาน
ใครน้ำหวาน
คุณยุ่งกับงานอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วผมมีแฟนหรือยัง ตอนนี้ยังโสดอยู่ครับ
เฮ้ย
คุณทำไมไปแล้ว
เป็ดจ๋า
อะไรอีก
เขาคิดถึงเป็ดจ๋า แค่เป็ดจ๋าหันหลังให้เขาอะ เขาคิดถึงหน้าเป็ดจ๋าแล้วอะ
โอ้ยพี่หาดอ่ะ
ผมว่าคู่นี้ผิดปกติ
นายนั่นแหละผิดปกติเขารักกันขนาดนี้ยังมองโลกในแง่ร้ายอยู่ได้
เอา